ก็ย่างรอรอริมโขงซื่อๆก็มี ก็เลยมีผู้อยากเบิ่ง มื้อนี้สิเฮ็ดคลิปออกมาสวนทุเรียนให้เบิ่ง มาพ่อเถอะ อัน ที่แรกกะว่าหั่นตัดยาวสิมัน
มาจ้ายายต้อยสิพามายามตุง ยามตุงกับพ่อใหญ่ เป็นจังไหนผู้มือนี่มันบ่ ก็มีหน่อยแท้หั่น นะ แต่บางมืนเด้อ ยามตุงกูนะน้ำ น้ำก็ไหลหลายดอกแต่ว่าหั่ง ป่ามันสิได้บ่ แต่ว่ามือหนึงได้หลายหลายก็ลืมทายสู่เบิ่ง น้ำมันพัดในหวีดน้ำอัน ทอ โอเค เพียปากมันบ่ เอาอยู่ขึ้น ออกเบิดบ่ เอาใส่ละปลา โอ้ยไปจักตัว ในปนหนึ่งปลาข้อน้อยสองตัวขาว แล้วบักหอย บ่มันบ่มัน ได้อยู่บ่หลาย เอาปล่อยไปกระปูกับปล่อยไป ปลารดคือตัวใหญ่เถอะล่ะพี่น้องปลารดตัวใหญ่ใหญ่ มา ปลารด ตัวบักใหญ่เลย จ้า ไปไปใส่กับไป เอามา มาตัดกล้วยจ้า ตัดกล้วยไปบ่ม บ่มขายเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่ เชี่ยบักไง เชี่ยนั่นบ่เอาเป็นปะ ให้แกปะ ตัดกล้วย เอารถ เอาอยู่ปะ เป็นกล้วยจีบอ่ะ เอามันแก่อะไรได้นี่ไหมหน่วยมัน ห้ามสิเลี้ยงแล้วนี่ นานามาตัดกล้วยไปบ่มจ้ะพี่น้อง ตัดกล้วยไปบ่มจ้า อ้าวน้ำถ่วมมันหันเข่าไตตัวนะ ฮะ สุกแล้วต้นนะ สุกแล้วก็สุกไว้แท้
กินจนสิเบิดแล้ว
กา กระเจาะ เอ๊ะเบิด เบิดตั้งหวีหนึงแล้ว ดู นกกินไปแล้ว สุกแน่มันกระเจาะกิน นี่เขี้ยนึง เอาโลด
ทำผลิตเจาะ
นั่นดิสวดสวดอยู่ ซ้ำว่าให้ในเจาะเอาเลย หันบ่เอามันกระเจาะ เอาบ่ปั๊มต้นมันติ ปั๊มทำไม นกกินจนสิเบิดแล้วนี่ เขี้ยนี่แม่นบ่พูดเขี้ยนั่นเบิดเลย
โอ้ยเจ้ากินจนเบิดแล้ว
เขี้ยนั่นเบิดเองสองเขี้ยอะไรเบิด ป้าพูดนะ นกกินเบิด เขี้ยบอกไง กับ
มันไม่ได้แก้อะไรหรอกมันทางจอสินะ
เออมันก็สิบ่สุกว่ะ นะ มันจังเจาะ มันกินรสว่ะ
กินเลย
ให้มันฝาด
อืม
มัน
ไว้เขาย่ำนี่เบิดไม่อื่นหมด
คุณมีห้างพร้อมเลย ห้างนก มีห้างรังนก สองต้นนั่นจอกินเมื่อเลย
ไป
มันบ่เห็น ดอกบัวหุบแล้วบ่ ดอกบัวหุบแล้ว ฮอดบ่บาน เฮ็ดจังไดเอา ถือไปนำบ่ ได้จะเคลียร์
หลายคน
หับไปสองเที่ยสิเบิดบ่นี่
เนี่ย
ตัดกล้วยไปขายพี่น้อง ตัดบางก้อนข้าวสากหันได้รุด ถ้าเล็งหนึ่งมันตัดอีก เทั้งนกเทั้งหนูกิน
ที่อ่อนเจ้า
ไปเออไปยัง ถือเอาดอก ขึ้นรถแล้วพี่น้อง ขึ้นซาเล้งแล้วขึ้นซาเล้งแล้ว มื้อนี้ไม่ได้หลายเท่ามื้อนั้นดอกกล้วยก็ได้ แต่ว่ามันถึงเครือใหญ่เนาะ เครืองามๆก็มาเอาอยู่คู่สาอยู่หน้า เอา ดึงมา เขาก็งามงาม ดูนะ สุดยอดเลย มันขายงามเนี่ย เฮ้ยเมียเอา กระปูมันใส่เนาะบ้านี่ ตัวบักไงไปเลยไปใส่ ใส่เนาะ ไปไปไป ชีวิตบ้านบ้าน ส้มดอกไม้ เฮ้ยมี